ต่อเนื่องกันเลยนะครับคุณผู้ชมยังอยู่กันที่เรื่องของการขายบริการทางเพศ หรือว่าการค้าประเวณี ขยับจากจุดเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียที่เกาะพะงันสุราษฎร์ธานี มากันที่อีกจุดหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ในประเทศไทยนั่นก็คือที่บริเวณริมชายหาดพัทยาที่จังหวัดชลบุรี แม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับจะมีการแซวๆกันเวลาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจ แล้วก็จะบอกว่าไม่ค่อยเจอนะ ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยพบเห็นสำหรับการค้าประเวณีบริเวณริมชายหาดพัทยานั่นเองครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าก็ยังเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ยังคงลงพื้นที่เพื่อที่จะตามไปจับกลุ่มถ้าเกิดว่ามีเรื่องของการค้าประเวณีจริงๆในพื้นที่ดังกล่าวนะครับสำหรับปฏิบัติการในครั้งนี้เขาใช้ชื่อว่าสอยผีมะพร้าวคือปกติแล้วเราก็จะได้ยินอย่างเช่นเป็นผีขนุน หรือผีที่อาจจะยืนตามใต้ต้นมะขาม หรือว่าเสาไฟฟ้าเหล่านี้เป็นต้นแต่ว่าด้วยความที่อยู่ริมชายหาดเมืองพัทยามันก็เลยเป็นต้นมะพร้าว
อา
ซึ่งก็เป็นที่มาของปฏิบัติการในครั้งนี้ สอยผีมะพร้าวนะครับตำรวจท่องเที่ยวสนธิกำลังเจ้าหน้าที่หลายหน่วยในจังหวัดชลบุรีนะครับ แล้วก็ไปจับกุมชาวต่างชาติ ซึ่งมีการค้าประเวณี ก็มีทั้งเข้าไทยด้วยการใช้วีซ่าประเภทนักเรียน หรือว่าอยู่ในราชอาณาจักรเกินกำหนดหรือ overstay นั่นเองครับ คุณผู้ชมครับช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นั่นก็คือวันที่ 8 พฤษภาคม พันตำรวจโทต่อลาภ ดินมาศสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจท่องเที่ยว 4 กองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 1 นะครับได้มีการสนธิกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยา ร่วมกับตำรวจสภ.เมืองพัทยา เจ้าหน้าที่ตม.ชลบุรี เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรี และเจ้าหน้าที่เมืองพัทยากว่า 50 นาย เปิดปฏิบัติการสอยผีมะพร้าวอย่างที่บอก แล้วก็กวาดล้างกลุ่มต่างชาติที่มีพฤติกรรมเข้าข่ายลักลอบค้าประเวณี
ค่ะ
บริเวณริมชายหาดพัทยาอย่างที่เห็นนี่นะครับ โดยเจ้าหน้าที่ได้มีการกระจายกำลังทั้งในและนอกเครื่องแบบ สังเกตอยู่ที่บริเวณโคนต้นมะพร้าวที่อยู่ริมชายหาดดังกล่าวนะครับ
อื ม
ซึ่งเป็นจุดที่มีชาวต่างชาติมายืนรบเร้านักท่องเที่ยว เพื่อที่จะเสนอราคา และยังแสดงพฤติกรรมเข้าข่ายค้าประเวณี โดยพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัย 13 ราย แบ่งเป็นสัญชาติอุซเบกิสถานจำนวน 7 ราย และสัญชาติยูกันดา 6 ราย
อืม
โดยพบบางรายใช้วีซ่านักเรียนนะครับ แล้วก็หลายรายก็คืออยู่เกินกำหนดที่เรียกว่า overstay นอกจากนั้นยังพบของกลางเป็นเจลหล่อลื่น และถุงยางอนามัยหลายขนาดอีกด้วยนั่นเองครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยา เพื่อดำเนินคดีตามความผิดตามมาตรา 5 เข้าติดต่อชักชวน รบเร้าตามสถานที่สาธารณะเพื่อการค้าประเวณี และความผิดฐานเป็นคนต่างด้าวอยู่เกินกำหนดอนุญาต พร้อมดำเนินการเพิกถอนวีซ่าและผลักดันกลับประเทศต้นทางหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับ สำหรับนี่นะครับคือโทษเบื้องต้นก็คือเขาจะมีการเพิกถอนวีซ่าเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็คือจะไม่สามารถเดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้อีกนะครับเพิกถอนวีซ่าไปแต่ไม่แน่ใจว่ากำหนดระยะเวลาเท่าไหร่แล้วก็ผลักดันกลับประเทศนะครับพันตำรวจโทต่อลาภท่านเผยอีกนะครับว่าสำหรับเมืองพัทยาเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกซึ่งการดูแลความปลอดภัยและภาพลักษณ์ถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญเจ้าหน้าที่ก็จะมีการดำเนินการเชิงรุกอย่างต่อเนื่องและบูรณาการกับทุกหน่วยงานเพื่อให้เมืองพัทยาเป็นเมืองที่สะอาดปลอดภัยแล้วก็เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนั่นเองครับ
ค่ะ อืม
นอกจากนี้นะครับยังได้มีการขอความร่วมมือจากประชาชนและก็นักท่องเที่ยวหากพบพฤติกรรมน่าสงสัยหรือเข้าข่ายการแฝงค้าประเวณีก็สามารถแจ้งเบาะแสมาได้ที่สายด่วนตำรวจท่องเที่ยว 1155 ย้ำอีกครั้งนะครับหมายเลข 1155 โดยสามารถโทรแจ้งได้ตลอด 24 ชั่วโมงนั่นเองครับเนี่ยฮะอย่างที่บอกสำหรับในครั้งนี้จับได้ 13 คนนะคุณรันก็จะเป็นอุซเบกิสถานแล้วก็ยูกันดาส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นชาวผิวสีด้วยในส่วนหนึ่งนั่นเองนี่นะครับแน่นอนหลังจากนี้ต่อไปนะครับก็ต้องมีการดำเนินคดีด้วยส่วนหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนพบเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นยืนใต้ต้นมะพร้าวหรือว่ายืนอยู่ในจุดอื่นๆในพื้นที่บริเวณชายหาดเมืองพัทยาก็สามารถที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่กันได้ผมไม่แน่ใจนะเขามีการแบ่งเขตแบ่งโซนกันหรือเปล่านะครับวันดีคืนดีไปยืนคล้ายๆว่าทับที่คนอื่นก็อาจจะมีเรื่องตบตีทะเลาะวิวาทกันตามมาเหมือนกับนะฮะเคสก่อนหน้านี้นั่นเองครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ว่ายังไงก็ต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนคนไทยแหละช่วยเป็นหูเป็นตานะคะถ้าพบเห็นนะก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวได้เลยหมายเลข1155ได้ตลอด24ชั่วโมงค่ะ